สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ข้อความถึงภรรยาที่รัก ป๊อก ภัสสรกรณ์ โพสต์ซึ้งถึงมาร์กี้ กับคำมั่นสัญญาที่อ่านแล้วน้ำตาไหล เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารัก สร้างครอบครัวด้วยกันจนมีทายาทแฝด อย่างครอบครัวของป๊อก ภัสสรกรณ์ กับมาร์กี้ราศี ทั้งคู่มีทายาทด้วยกันเป็นน้องแฝด มีย่า มีก้า ที่ผ่านมาหนุ่มป๊อกเพิ่งเข้าผ่าตัดเนื้องอกที่สมอง ล่าสุดเพิ่งมีการเขียนพินัยกรรมให้มาร์กี้และลูกๆแล้ว ป๊อกได้โพสต์ถึงมาร์กี้ผ่านอินสตาแกรมระบุข้อความว่า ขอบคุณที่ฟ้าส่งผู้หญิงคนนี้มาเป็นแม่ของลูกให้ผม ดั่งใจหวัง ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ เมื่อไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ขอบคุณสำหรับความรักที่มีให้กัน สัญญาว่าจะดูแลตัวเองและครอบครัวให้ดีที่สุด สัญญาว่าจะสร้างความสุขให้มากๆในทุกๆวัน และสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะจ๊ะ เมียจ๋า ปลอภูมิใจมากๆที่มีเธอในชีวิตนะที่รัก บอกเลยค่ะว่าใครได้อ่านแล้วเป็นต้องซึ้งมากๆ ขอชื่นชมในความรักของทั้งคู่นะคะ น่ารักจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ